อาจารย์ อาจารย์
เออ ไอ้
อาจารย์
โหน่ง มึงฟังนะ มึงไปผิดฉาก มึงมาฉากนี้
โทษทีอาจารย์ ใครต่อยมวย
มาไม่ต้องเกรงใจมานั่งใกล้ๆกันมา โอ้นี่ดีจริงๆ ขึ้นบ้านขึ้นแล้วก็ถอดรองเท้า ไว้ข้างล่างก็ได้ไม่หายหรอก หายสักเคยตัวเนอะ
จำกันได้นะ
จำได้
คิดถึงอาจารย์ เอ้ย ยังเก็บรูปอาจารย์ไว้อยู่เลย
เหรอ
แม่ยังไง
โอ้ อย่าไว้นานเดี๋ยวหน้าแดงเลือดลงหัวลูก โอ้ยมึงก็นั่งข้างล่างก็ได้
เกะกะอาจารย์ อาจารย์
กินนมกินนมเลอะกินนมเลอะ
แม่ไม่ได้ซื้ออะไรมาถวาย
ไม่เป็นไร
นะไม่ว่ากันนะ นะจ๊ะ
อย่าไปกวนเขาลูก
เล่นซะเหนียวเลยอาจารย์
ไม่เอามันเลอะมันเลอะมันเลอะ มึงจะสบู่ไหมล่ะ
อาจารย์
ใครลูก
ลองนึกที่ว่าผมใครเอา ลองนึกที่เอา
ลูกตาจันใช่ไหม
ลูกตาเรือง
โอ้ลูกตาเรืองตาเรือง
แม่ผมอ่ะ
ยายพริ้ง
ยายยูน ยายยูนตาเรืองไง
ตาเรืองยายยูน
เด็กๆจำได้ไหม2 เดือนอ่ะผมมาวิ่งเล่นหน้าอาสมเนี่ย
2 เดือน 2 เดือนมึงวิ่งเล่นอะไรแล้ว
ผมเดินได้ตั้งแต่เดือนแรกแล้ว
มึงคนลูกกอกเนี่ย
อาจารย์มึงอย่าตลกนะ
อาจารย์
อาจารย์ผมมาวิ่งเล่นกับอาจารย์บ่อย อาจารย์จำได้ฮะ
จำได้
แต่ก่อนมีบ่อน้ำอะเล็กๆอะอาจารย์ สะดุดก้อนหินผมตกลงไปในบ่ออะ หายไป2 อาทิตย์อะจมไป2 อาทิตย์อะ ระดมหากันน่าดูอาจารย์จำได้ใช่ไหม
มึงอยู่ในบ่อน้ำ2 อาทิตย์
ผมมาโผล่อาทิตย์ที่3
แล้ว มึงหายใจยังไงอะ
ผมก็ไม่รู้ไงอิทธิฤทธิ์ของอาจารย์นี่แหละพ่อบอกว่าอิทธิฤทธิ์อาจารย์ช่วยไว้ไม่งั้นผมตายตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เหรอ
พ่อผมถ้าไม่ได้รูปอาจารย์ไปบูชาตายไปแล้ว
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เอ้าพ่อผมเป็นตำรวจไงโดนโจรล้อมยิงไง
เฮ้ย
ล้อมยิงพ่อผมอะ100 กว่านัด
ไม่เข้าอ่ะเนี่ย
ไม่เข้าพ่อผมขับรถหนีไง
แล้วนี่มีธุระอะไรไม่มีก็ไป
<laughs> ไม่มีไม่มาหาเราอาจารย์
เหรอ แต่งนี่ชุดกากีนี่ข้าราชการนะ
ข้าราชการตำรวจอาจารย์
เหรอโอ้ยดาวเพียบเลย
เยอะเลย
นี่ดาวมึงเยอะขนาดย้อยมานี่เลยเนี่ย
เยอะงานทำหลายตำแหน่งอาจารย์
อ๋อเหรอ
จ้ะ
ตำรวจยศอะไรเนี่ยจ่า
พันด็อกเตอร์พันตำรวจโท กิตติภูมิเอี่ยมสุขศิวนาถ แต่ตอนนี้ผมทุกข์หนักอาจารย์
ไม่เรื่องอะไรอ่ะบะหมี่ขาดทุน
เอ้าอาจารย์ก็รู้ว่าผมมีกิจการตรงนั้นด้วย
ใช่เห็นเปิดบะหมี่ขายใช่ไหม
โอ้ที่นครนายกผ่านไปผ่านมาก็แวะนะอาจารย์นะ
อยากจะแวะแต่กลัวก็
ไม่กลัวอะไรอ่ะ
คิดว่าป่าช้ามันเงียบ
อาจารย์ไปวันจันทร์ละมั้งวันจันทร์เขาหยุดทุกวันจันทร์
อ้าวเหรอ
แต่จันทร์นักขัตฤกษ์เขาจะไม่หยุด
อ๋อ
ไปวันจันทร์นั่นแหละ
วันนั้นวันเสาร์ไปเนี่ยโหเข้ารถเข้าไม่ได้เลย
เอาแสดงว่าคนแน่นนะที
ตีกันลูก
อาจารย์ ขอของดีๆหน่อยนะ
ได้
เอาแบบว่า ยังไงก็สู้โจรได้ว่างั้นเถอะ
เอาเนี่ย
ปลาอืดปลาอืด
เอาของดีไป
ครับอาจารย์
พยันเนี่ยจุดไฟไม่ติด
ไม่มีแล้วอาจารย์ที่ไหนก็ติด
จุดดิ ไม่มีติด
ลานะอาจารย์
จุดอย่างเงี้ย เป่าดับไหม
เมื่อไหร่ก็ดับ
เป่าเลย ดับ ใครก็เป่าดับ เป่าให้ติดดิ เป่าให้ติด ตะกรุดเงินกระจุดทอง ลูกประคำทอง
มีกี่เม็ดเนี่ย
ให้ทายดูมีกี่เม็ด
เอ้ามึงของมึงมึงก็รู้ดิ มึงจะไม่ให้กูทายให้ปวดหัวทำไมล่ะอย่าบอกนะว่าอาจารย์จะให้เนี่ย
ให้
โอ้ยอาจารย์
ลูกยืน เสื้อยัน
ของดีอาจารย์ไม่เก็บไว้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นานๆมาทีนี่ไม่ให้ก็ใจแคบไปแล้ว
ขอบคุณนะอาจารย์ เดี๋ยวโอกาส กราบลาอาจารย์นะขอบคุณมากๆเลย
ถ้าให้เท่านี้นะก็อย่ามานับถือกันเลย มันให้ต้องให้ด้วยใจ
เอ้า
เงยเงยเงย
แล้วมีกระถงคาถาอะไรไหม
ปัดเสนียดจันไรเนี่ย
พรางตัว
ได้ไปแล้วชีวิตจะล่มลื่น เดี๋ยว
ผมว่า จริงอย่างอาจารย์ว่าโจรไม่กล้าทำอะไรผมหรอก
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเย มีความสุขความเจริญ ความร่ำรวยมั่งคั่งจงบังเกิด ภัยยันอันตรายจงอย่าได้มาจงคลาดจงแคล้ว มีความสุขความ
จารย์
จะจบแล้วเหลืออีกสองบท
<laughs> สองบทกูไม่เปียกทั้งตัวเลยเหรอ ลานะอาจารย์นะไปแล้วอาจารย์
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตัดใจแล้วเว้ย โชคดีนะ
โชคไปดีตั้งแต่ออกจากอาสมมึงเนี่ย ยังไงนึกถึงอาจารย์อาจารย์ก็ไปช่วยกันนะ
ได้